ท่านว่า สบายดีพี่น้อง พอลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย
กินดูได้ซ้ำ ไพ่ก็ไม่หมออยู่ปรุงบ่ได้
ไฟก็ไหม้หม้อเฮาไปเข้าห้องน้ำพี่น้องเอ้ย บัดอัน มาเขาว่าควนกุ้มๆอยู่ควนอีหยังวะ ไฟไหม้หม้อหนึ่ง
ดุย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 นี่มันยิ้มนะ
ยิ้มหวานให้ กินอิ่มนอนหลับเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เพิ่นละ
อืม
ท่านว่า
สบายดีตอนเช้าพี่น้อง สบายดี ยัง
พอเข็มก็ยกมาเบิดพ่วงเลย
ทุยทุยอย่ามายิ้มอย่ามายิ้มสิอยากเห็นยิ้ม
อืม แม่กำเนิดมาอย่าออกมาจากเนาะพี่น้องตามความเชื่ออันนี้ก็ได้ ตามความเชื่อ อุ้ยเบิ่งดูคนสิบหกวัน ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย สิบหกวัน เดือนหนึ่งที่ซ้ำใดเนาะ ตกเอิกเห็นไหม แข้งขาเล็บมือเล็บตีน โอ้ยสวยอยู่ เพิ่น หลับตาซึมๆอีกได้
ในกลางคืนใส่ก็จะตีหนึ่งถึงตีสาม
วันที่สามบอกเมื่อคืน
อืม ตีสองปลาย
อืม
เดี๋ยวจะได้นอน
เปิดเพลงให้ฟังกับฟังบ่ เธอหายอยู่สะ
แหม แหมอย่างนั้น
ไปอยู่น้ำกันเห็นไหมพี่น้องไปเปลี่ยนพัดกันเอา เอาเอาหอด เท่าไรพอตีหนึ่งเนาะเจ้าก็มาต่อ
สมัครกัน คะแนนมีอู่สิได้นอนอยู่แล้ว
อืม
งานสั่งอู่อัน มานั่นแหละ
หูโยกนะ มาหน่อย มาหน่อย เอานอนนอกปะลูกปะ นอนนอกปะ เบิ่งดูหนานเปลี่ยนไปคู่มือคู่มือ
แกะมาดูแกะเบี้ยวเบี้ยว
อุ้ย แก้มผู้ใดเนาะ
แนมเห็นหนาเห็นแต่แก้มก่อนน่ะหนาบ่ทันเห็นซ้ำ
ยุ่งไปจังนี่ บ่แม่นน้องแมงอิหยังวะ แมงมีแมงวัน แจ่มเป็นแต้ม
ดึง ดึงดึงดึง นี่แหละพยายามให้นอนแล้วบ่นอนกลางคืนก้อมจนแบบนี้เลย
เออ โอ้โหยคำ
เพื่อสิได้นอน
คำแม่นพอผู้เดียวนะพอแห้งเลยเนาะดาว
อืม
อันนี้ยังว่าเปลี่ยนกัน เปลี่ยนผัดกันจนฮอด ตีสี่ก็ตื่นอีกแล้วรอบหนึ่ง ตีสี่ครึ่งเนาะผู้หักมานะ
อืม อืม
ทำก็ตื่น เออ เรียกตามาเบิ่งผู้ใดอุ้มกูเนาะ ไปอุ้มออกมานอกรถ ฮะ โอ้มันออกจ้ะ อืมมันนอนนอกเนาะ บ่ได้ตากแดดจับมื้ออื่นสิอั่น อุ้มลงไปตากแดด โผนหางโอ้ โอ้สิอืม
หืม
อืม
ไปใหญ่ที่แล้วนะ
ง่ายง่ายง่าย
ไปเบิดเบาะเลย
ไปไปไป ฮะ
ว้าว ลงซาลุมติ
จานลุมเลยก็ได้เบิ่งสิปูสาดให้ก่อน เดิน ฮะสิง เบิ่งแม่น้ำปูสาดให้ก่อน กะซ้ำผ้ากันยังบ่ทันได้ซักสิพากันกินข้าวก่อน ปกล้วยกับบ่ได้ตัดมาเมื่อวานนี่ อืม กินไปสองหน่วยโอ้ยยังบ่ทันสุก หวีใหญ่เนาะมันนั่นมันห่างหมู่แล้วมันใหญ่ เออพอลูกอ่อน ผมก็บ่ได้มีเวลาไปตัด
ต้นตาตกยาวเลยเนาะ
เออคนตามหามันยาวๆ
กินว่าทางใด
ปีนขึ้นเทิงพู้ เดี๋ยวเบิ่งสาดพับ อืมมาเลย ตึงตึงตึง ตึงตึงตึงนอน
ไปเฮ็ดกินก่อนเด้อบัด
ธันวาน้อย คือนอนคักเห็นนะลูก <laughs> เอ้ยสั่งเด้ อลีไอ้เนยก็ช่วยแล้วก็บ่มาเล่นน้ำบักหำบ่
ไป
อลีไอ้เนย
โอ้ยมาส่งนี่หลีไปหายจ่อย
อลี
หายเบิดแล้วนะเบิ่ง
อลีก็หายพ่ออลีไอ้เนยก็หายพ่อไอ้เนยบ่บักหำ บักหำบ่มีหมู่แล้ว
น้ำนอนเกิดมาเลย ตอนนี้แต่วุ่นโหลด
แต่คุณวุ่นไปเลยบ่ลูก
เราอยู่กันสามคนเลย
บ่มีไผมาเล่นน้ำบักหลาเลยบ่ลูก เออลีไอ้เนยก็บ่มาบ่ อืมเด้อบักหำใหญ่บ่เด้อบักหำไปตามบ่เด้อ มาเล่นน้ำเฮาแน่ว่าสิเด้อลูก มาเล่นน้ำเฮาแน่เด้อ อืมผมยาวแล้วปกหูหูเพิ่นน่ะนะพี่น้อง หูบักใหญ่เลยแนวพ่อขนาด หน้าตา คนสิบสี่มื้อโอ้ยสิบหกมื้อ สามหนึ่งเดือน จักจักกิโลแล้ว หมอนัดวันที่ สิบหกหรือเศร้าหกนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปฉีดยา ฉีดยาวัคซีนบ่ เข็มแรกนี่จักสิเป็นหยังฉีดทั้งแม่ทั้งลูกว่าซั่น อู้นอนสั่นหัวเข่าอีกเบิ่งเด้อ แม่นบ่ลูกนอนสั่นหัวเข่าบ่บักหลานนี่ โอ้โหสอดกระเตี่ยวโหยังติดขาลูก เบิ่งเล็บมือเล็บตีน หนาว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 ลมลมลมมานี่ ปิดไว้ก่อน พื้นนี้หน่อยเพิ่นขึ้นมื้อนี้ก็สิต้มน้ำใบบักขามให้อาบอีก ครีมก็เปลี่ยนสิได้เปลี่ยนครีมอีก ครีมอาบน้ำยันน้ำแผล อืม ได้หมวกหน่อยป้าลุงส่งมาให้อย่างเท่เลยนะบักหลา มีถุงมือมันแต่ถุงมือมันเสียข้างหนึ่ง หมวกตัวนี้พอดีเพิ่นเพิ่นใส่แล้วคักนะมันบ่ค่อยรุดหมวกตัวอื่นน่ะมันอยากรุด ส่วนพ่อเข็มเพิ่นเฮ็ดหยังน้อ ลมพัดปังห้ำว้อยๆเลย เบิ่งมื้อนี้แดดแดดจักโมงแล้วเนาะตอนนี้ จนบ่ได้มีเบิ่งพอเวลาเบิ่งโมงแปดโมงครึ่งเลย เก้าโมงแล้วยังบ่ทันได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย นี่แหละ เฮาก็บ่ได้ไปทางใด อยู่แต่ในเถียงนานี่ เบิ่งบักลาบักหำน้อย ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อป้าลุงที่เข้ามารับชมอ่ะ ขอบคุณหลายๆ กระติกน้ำร้อนก็เพิ่นก็ส่งมาให้ ก็ดีใจแล้วก็หม้อหุงข้าวเพิ่นก็ส่งมาให้ เอออยากคล้ายๆคือกันสีฟ้าคือกัน อันนี้แม่ ซื้อให้แล้วก็อันนี้พี่สาวเพิ่นซื้อให้ ก็ดีใจที่มี พี่น้องคอยช่วยเหลือเนาะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง น้ำนองเฮาคือบกไวแท้ ถูนบิดขี้อีกแล้ว ถ่ายมื้อนี้ก็ถ่าย ตอนเช้านี่เห็นถ่ายเทื่อนึง เด้อ หน้าแดงหวดๆเลย เขาว่ามึงห้ามสีขาวอยู่สีขาวอยู่บ่
เปิดหน้าใช่ไหม
จะหนาบ่
จักน้ำเศร้า
เด้อท่านอนเพิ่นเอ้ยแก้มเด้อปะลุง ปะลุงเบิ่งแก้ม อืม ได้แก้มแม่มาเต็มๆเลยพี่น้องว่ะ หน้าตาเหมือนแม่ลูกจะเลี้ยงง่าย คอมเมนต์บอกเราขอบคุณหลายๆค่ะ ก็เลี้ยงง่ายคือพี่น้องว่าหั่นแหละ ช่วงนี้กำลังปรับตัวกันพ่อกับแม่เปลี่ยนพัดกันเฮาเมื่อยกับบ่ดาวบ่ดาวเมื่อยกะ เฮา พ่อแม่เนาะ หน้าที่ที่ต้องทำ ตื่นมาบ่ดาวก็นึ่งข้าวล้างขวดนม เฮ็ดกิน กินแล้วก็ซักผ้า อาชีพเพิ่นพี่น้องเอ้ย หน้าที่ต้องทำ เฮาก็อยู่กับลูก วันนี้ก็เฮาก็มาก็กวาดเฮือน ถูเฮือน แล้วก็เข้าห้องน้ำเฮาก็ ผักหอมผักหอมป้อมหอมหยังเด้ ใส่ข่าบ่
บ่
แจ่วขามบ่ ผัดหยังน้อให้กินน้อเลย
หัวหมู
ถั่วหมู อืม ป้าตัวตาแสบไปดีพี่น้อง อืม ใส่ในผักหอมปลอมหอมบัวหอมซี
สิปรุงพุ่น
ผักใส่ผักกาดพอดีระเบิดมื้อนี้ เข้าในเมืองเลยมื้อนี้ก็ได้
บ่ได้ไปในเมือง
ซื้อมะฮุ่งน้ำใหม่กิน บุญเฮือนหินเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้ยินเสียงหยังเขาปิ่นลงหลุมบ่
มีแต่ผู้ไทยไปเลย
บ่ คือบ่ได้ยินเสียงฮอดพี่แต่เก่าฮอดพี่เด้ เขาตั้งลงทางผู้บ่
ตั้งแบบเก่าเขาแล้วมีไฟเดินเดินเดินมีไฟ
อืม มื้อนี้แม่นมเพิ่นยังบ่ทันได้มา แม่นมบักคำน่ะ ยังบ่ทันได้มาเด้ เห็นเห็นเห็นทุยทุย ทะละ ทุยทุย ทุยทุย ดึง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  ขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อเข้ามารับชมคลิปให้บักคำ พอดาว ขอให้ป้าลุงอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยมื้อหน้าเด้ออย่าเจ็บอย่าจน ซื้อเลขก็ขอให้ถูกเลขเด้อหรือสิให้น้องธันวากำข้าวสารบ่มื้อนี้ บ่แม่น้ำสิเสี่ยงผู้เดียวดอก ถือเลขซะก่อนเอ้ยสิเอาน้ำมาล้างเสร็จหน้าให้บักคำก่อนบัดนี้ ไปพ้อกันคลิปหน้าป้าลุงสำบายดี